ไม่ว่าตอนนี้คุณจะคิดอะไรอยู่ก็ตาม เราอยากให้คุณคิดแต่สิ่งดีๆ เพื่อเติมพลังใจในการใช้ชีวิต และเราอยากให้คุณติดตามรับฟังรายการวัยรุ่นยุคใหม่ หัวใจคิดบวก ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 11:10 น.ถึง 12 น.ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย AM 891 กิโลเฮิรตซ์
เจริญพร ท่านผู้ฟังที่กำลังติดตามรับฟังรายการธรรมะกับพระอาจารย์ธนเดชวัดสะเกต ที่จะได้นำเอาข้ออรรถข้อธรรมมานำเสนอให้กับท่านผู้ฟัง จริงๆแล้วในข้ออรรถข้อธรรมที่เราได้สดับรับฟังนั้น ก็จะเป็นเครื่องมือในการใช้ชีวิต คืออย่างน้อยๆถ้าเรามีข้อคิดที่เป็นสาระธรรม เวลาเผชิญกับสถานการณ์ที่มันเสียใจ สถานการณ์ที่พลัดพราก สถานการณ์ที่ไม่ถูกใจ หรือสถานการณ์ต่างๆที่มีผลกระทบในทางด้านความรู้สึก เราก็จะมีวิธีการในการแก้ไขปัญหาด้วยทักษะความสามารถในการจัดการวิธีคิดกับปัญหานี้ แต่ละขั้นแต่ละตอนโดยการนำเอาธรรมะที่เราได้ฟังนี้เอาเป็นเครื่องมือในการเยียวยาความทุกข์ทางใจ เพราะฉะนั้นเรื่องแต่ละเรื่องที่เราเผชิญในทุกๆวันเราก็ไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้ หัวหน้าที่เราไม่ถูกใจเพื่อนร่วมงานที่ไม่ชอบนิสัย โดยเฉพาะกับผู้กับคนที่อยู่แวดล้อมเราก็จะเป็นสิ่งที่เรานำข้ออรรถข้อธรรมนั้นเอามาเป็นเครื่องเยียวยาใจได้เป็นอย่างดี คือเหนื่อยกับงานเนี่ยมันพักก็ยังพอจะหายได้ แต่ว่าเหนื่อยกับคนเนี่ยมันก็ไม่มีวันที่สิ้นสุด และเราก็ไม่สามารถที่จะปฏิเสธสังคมได้ ตราบใดที่เราจะต้องทำงานหาเงินเลี้ยงชีพเลี้ยงชีวิต เราจำเป็นจะต้องพบเจอผู้คนมากมายหลากหลายแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ว่าเราจะไปเจอในฐานะใดฐานะใด ฉะนั้น ทุกเรื่องราวของชีวิต ถ้าเราในฐานะที่เป็นผู้ที่ฉลาดเราก็ต้องหาความรู้หาประโยชน์ทางปัญญาจากเรื่องราวนั้นให้ได้ อย่างเช่นเรื่องราวของคุณหมอคนหนึ่งที่อยู่ที่ภูเก็ต ไปนั่งชมจันทร์ในวันมาฆะ นั่งอยู่เท้ามาจากไหนก็ไม่รู้มาป้าบเข้าให้ทางด้านหลัง จนเป็นเหตุให้เธอนั้นจะต้องบอกเล่าเรื่องราวที่เธอไปเจอในเพจ Facebook ส่วนตัว ซึ่งเป็นเรื่องราวเล็กๆ ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากนัก ซึ่งทันทีที่เธอบอกเล่าเรื่องราวของเธอที่โดนกระทำอย่างไร เรื่องราวของเธอนั้นก็แพร่กระจายไปในข้ามคืนโด่งดังไปทั่วทั้งประเทศ และเหตุการณ์นี้ก็มีผลกระทบสะเทือนไปจนถึงผู้ว่าไปจนถึงตำรวจ เรื่องราวที่เราจะได้ประโยชน์ทางปัญญาในเรื่องราวของคุณหมอนี้ประการแรกก็คือเรื่องของการบุกรุกไม่บุกรุก เรื่องของเจ้าหน้าที่การปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ซึ่งเมื่อเราได้ประโยชน์ทางปัญญาจากเรื่องราวนี้มันก็จะทำให้เราได้เห็นความรู้ได้ความรู้จากเรื่องราวที่เราไปประสบพบเจอหรือไม่ที่เราไม่ไปประสบพบเจอแต่ว่าเราเรียนรู้จากคนอื่นก็จะเป็นเครื่องมือกำหนดทิศทางชีวิตของเราโดยเฉพาะเวลาที่เราไปเจอปัญหาคล้ายๆกันเราก็จะนำเอาองค์ความรู้เอาทักษะเอาบทเรียนจากที่เกิดขึ้นจากคนอื่นนั้นเอามาแก้ไขปัญหาในชีวิตของตัวเองเพราะความไม่รู้นั้นมันจ่ายแพงมากก็เลยได้เป็นผลกระทบโดยภาพกว้างโดยเฉพาะเจ้าของรีสอร์ทที่อยู่ติดกับริมทะเลเกิดลุกลามใหญ่โตจนเป็นเหตุให้ประชาชนคนภูเก็ตออกมาประท้วงเพื่อที่จะทวงคืนผืนทะเลที่มีผู้ครอบครองโดยมิชอบด้วยกฎหมายจึงเป็นเหตุให้มีการยึดทวงคืนพื้นที่ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ใช้สอยในที่สาธารณะหรือว่าพื้นที่ที่ใช้สอยในที่สาธารณะจะต้องดูจากจุดใดนะในทางกฎหมายเขาก็บอกว่าน้ำทะเลถึงไหนที่สาธารณะก็ไปถึงตรงนั้นแหละเราก็บอกเราก็ได้ความรู้ตรงนี้ด้วยจากการฟังจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นผลได้ชัดเจนจากการที่เราได้เรียนรู้จากเรื่องราวนี้ก็คือฝรั่งคนนี้ที่มันเกิดเรื่องเกิดราวเท่านั้นยังไม่พอนะจนเป็นเหตุให้โดนถูกถอนวีซ่าแล้วก็จะต้องออกนอกประเทศธุรกิจการงานก็เกิดความเสียหายเพียงเพราะ ระงับสติอารมณ์ไว้ไม่อยู่ เพียงเพราะไม่ใคร่ครวญให้ดีเสียก่อน ในภาษาพระจะมีพุทธสุภาษิตอยู่บทหนึ่งที่มีข้อความว่า นิสัมมะกรณังไสยโย ใคร่ครวญเสียก่อนแล้วจึงทำ ไอ้ฝรั่งคนนี้ไม่ได้ใคร่ครวญเสียก่อน เอาตามแต่อารมณ์ที่มันจะพาไป ถ้าใคร่ครวญเสียก่อน คืออะไรบ้างที่มันเป็นผลเสียก็ใคร่ครวญให้เห็นภาพเห็นผล เห็นประเด็น เห็นผลกระทบ อันเนี้ยเป็นของเสีย ให้มันเหลือแต่ดี ฝรั่งคนนี้จะไม่กระทำการที่เกิดความเสียหาย เราก็ได้เรียนรู้ได้ประสบการณ์จากเรื่องราวของคนอื่น ในข้อปฏิบัติในการใช้ชีวิตเพื่อให้เกิดความผาสุกแก่ตัวแก่ตน ไม่ได้ซับซ้อนในข้ออรรถข้อธรรม องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสในเรื่องของศีลธรรม ศีละที่แปลว่าปกติ ศิละที่แปลว่าก้อนหินที่มีความหนักแน่น ที่เรียกว่าศิลา ศิลา เป็นมาตรฐานข้อปฏิบัติของมนุษย์ที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขก็คือศีลห้า ศีลห้าข้อที่เราท่านทั้งหลาย เวลาก่อนที่จะเจริญพุทธมนต์หรือพระที่ท่านให้ศีลอยู่เป็นประจำ เพื่อที่จะสร้างความตระหนักให้เกิดความตั้งใจในการที่จะนำเอาข้อปฏิบัติทั้งห้าข้อนี้ไปปฏิบัติให้เกิดมรรคเกิดผลแก่ตัวแก่ตนของเรา ศีลห้าก็มีอยู่ห้าข้อ ปาณาติปาตา ที่แปลความหมายว่าไม่โหดร้าย ไม่มือไว ไม่ใจคด ไม่พูดปด และไม่หมดสติเพราะน้ำเมา ข้อปฏิบัติห้าข้อถือเป็นรัฐธรรมนูญของชีวิต ถ้าท่านถือห้าข้อปฏิบัตินี้ ข้อกฎหมายทั้งหลาย เราไม่จำเป็นจะต้องไปรู้อะไรมากมาย เพราะว่าศีลห้าข้อนี้ครอบคลุมหมดแล้ว ห้าข้อก็ได้แก่ไม่โหดร้าย นั่นหมายความว่าจิตใจที่ประกอบด้วยเมตตา ไม่ใช่เฉพาะผิดในแง่ของศีลธรรมเท่านั้น แม้แต่ในกฎหมายก็ผิดกฎหมายด้วยเช่นกัน ท่านจะเห็นในมาตราต่างๆ ที่เรียกว่าผู้ใดฆ่าผู้อื่นต้องระวางโทษเท่าโน้นเท่านี้ ผู้ใดทำร้ายคนอื่น ความผิดฐานทำร้ายร่างกาย เหล่านี้ก็มีมาตรากฎหมายในการควบคุม และมีบทลงโทษอย่างชัดเจน หรือแม้แต่ข้อที่สอง ไม่มือไว ความผิดฐานที่จะทำให้เกิดเสียทรัพย์ ความผิดฐาน ในการลักทรัพย์ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็มีความผิดทางด้านกฎหมาย ประการต่อมาก็ไม่ใจคด การไม่มากรัก ซื่อสัตย์ต่อกันและกันในคู่สามีภรรยา แม้แต่ข้อที่จะทำให้เกิดความเสียหายล่วงล้ำก้ำเกินบุคคลผู้ที่มีสามีภรรยาอยู่แล้ว ก็ถึงกับขนาดว่ามีการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายได้ด้วย หรือบุคคลผู้ที่เป็นข้าราชการก็มีบทลงโทษต้องให้ออกจากราชการ มีความรุนแรงได้ถึงขนาดนั้น หรือแม้แต่ไม่พูดปด รวมไปถึงการไปว่าร้ายใส่ร้ายให้บุคคลอื่นเกิดความเสียหาย หรือไม่มีการประกาศโฆษณาใน Facebook หรือมีการไปคอมเมนต์ในทางเสียหาย เขาก็จะสามารถฟ้องร้องเสียหายในข้อกฎหมายความผิดฐานพรบคอมด้วยก็ได้ ซึ่งก็เกิดโทษเกิดภัยเกิดให้เราเกิดความเสียหาย ประการสุดท้ายไม่หมดสติเพราะน้ำเมา เรื่องสุรายาเมานี่ก็เป็นสิ่งสำคัญมากที่พวกเราจะต้องระมัดระวังแล้วก็อย่าได้ประมาทในชีวิต เมื่อใดก็ตามที่สุรายาเมาเข้าไปในกายของเราก็เตรียมเขียนใบลาได้เลย เราจะลาเจ็บลาป่วย หรือจะลาตาย <laughs> ลาอะไรกันแน่ ถ้าท่านทั้งหลายได้สุรายาเมาเข้าไปในกายนี้ก็ให้พึงระแวดระวังนะ ในข้อปฏิบัติที่เรียกว่าศีลธรรม 5 ข้อเป็นมาตรฐานของมนุษย์ที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข ถ้าเราถือข้อปฏิบัติเหล่านี้ก็ไม่ต้องไปดูดวงจากที่ไหนว่าจะดวงดีหรือไม่ดวงดี เพียงแค่ทำดีดวงก็ดีแล้วเจริญพร